สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World สำหรับวันนี้นะครับ แน่นอนว่า April Fool Day เนี่ยก็ไม่พลาดเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้อัปเดตใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยดีกว่า เข้ามาที่ use code ครับ เราจะมาใส่โค้ดกัน โดยโค้ดที่เราต้องใส่เนี่ยเขียนตามผมเลยก็ได้ครับ April April อ่า ผมไม่ได้มองแป้นนะครับ <laughs> April แล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งแค่นี้เลยครับ April หนึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ไหม แต่เอาให้ชัวร์ก็พิมพ์ใหญ่ไปนั่นแหละ กดใช้มา เรียบร้อย ใช่ครับทุกคน มันเป็น skin skin ของน้อง Yatta นั่นเอง นี่ครับ Colorful April <laughs> โอ้โหหนึ่ง April นะครับ นี่เลยเป็น skin สุดพิเศษครับที่ได้ทุกคนนะ ได้ฟรีแค่ใส่โค้ดให้ถูกต้องก็พอ โดยโค้ดนี้จะมีไปถึงวันที่ สิบห้า นะ หลังจากวันที่ สิบห้า ปุ๊บก็จะไม่ได้แล้ว ยังไงถ้าใครอยากจะได้ skin ฟรีก็รีบมาใส่ละกัน ได้ทุกคนนะ บอกกันก่อน ไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรให้มากมาย เอาละใส่มาเลยครับ นี่ ก็เป็น skin ขาวๆ คล้ายๆวินเทจฮะ แต่ว่ามีสีสันนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเล่นตัวนี้นะ จริงๆผมอยากจะมาเล่นตัวนี้ครับ นี่ฮะเนื่องจาก skill check เนี่ยมีถึง ห้า ดาวเลย แต่ติดปัญหาเดียวตรงที่น้ำดำผมไม่พอนะครับ <laughs> ปัญหาเดียวเลย ซื้อซะเยอะเลยนะครับ ตอนช่วงที่จะซื้อ Yatta เนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน ไหนๆก็ได้ skin นี้มาแล้วด้วยก็ อ่ะ เอาไปเล่นกันหน่อยดีกว่า ยังไงก็เดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ Let's go มาไหม โดยในรอบนี้นะครับผมใส่เซต R ก็มีแว่นขยายแล้วก็เพิ่มความเร็วในการสกัดน้ำดำนะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นเนี่ย R ไซส์ของ skill check เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะ ผมก็เลยจะลองมาดูไอ้นี่หน่อย ว่าถ้าไม่ใส่เพิ่มขนาดไซส์เนี่ยมันจะเล็กขนาดไหนเนาะยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันก่อน โอ้ยกว่าจะเจอเครื่องตั้งชั้นที่สามเพื่อนนี่เร็วกันจริงๆโอ้โหเล็กมาก <laughs> โอ้โหเล็กมาก โอ้ย อ่ะ ก็ดีหน่อยนะครับ มันก็ไม่ได้เล็กอะไรขนาดนั้นเนาะ ถือว่าใช้ได้แล้วก็เสร็จเร็วมากๆครับ เอ้ย โคตรเจ๋ง คือแว่นขยายนี้เนี่ย ตามที่ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะกดไปโดน อ่า ตรงแถบสีขาวเนี่ย มันก็จะไอ้นั่นครับ มันก็จะเพิ่มให้นะ แต่ว่าเพิ่มให้แค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ก็ถือว่าเพิ่มครับ คือจากตอนนั้นตอนที่ผมสังเกตเนี่ยเออ มัน มัน มันก็ดูเพิ่มเล็กน้อยนะ มันดูขึ้นแบบตีดหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าดี ก็ถือว่าดี เอาเป็นว่าถ้าใครจะใช้แว่นขยายเนี่ย ผมคิดว่าประมาณ สี่ ดาวน่าจะโอเคนะ skill check อะเพราะว่า สาม ดาวเนี่ยมันลดไป เหมือนเหลือหนึ่งดาวเลยครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ดาวเลยอ่ะ เออ คือมันลดเหลือประมาณนั้นอ่ะ มัน โอ้โห ถ้าใครที่ไม่เซียนในการกด skill check ก็จะกดพลาดได้เนาะ ก็ต้องระวังกันหน่อย เอาเป็นว่าจากตะกี้นี้ในการสกัดน้ำดำเนี่ย เร็วมากๆ แม่อยากลองตัว skill check ห้าดาวเลย เดี๋ยวไว้ถ้าน้ำดำมันเหลือแบบนิดเดียว ผมอาจผมอาจจะใช้ Robux ในการซื้อน้ำดำนะ เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่ากัน เพราะว่าตอนนี้ต้องไปกันต่อครับ เนื่องจากผมก็เดินผิดพลาดมาด้วย เสียหัวใจไปดวงหนึ่ง <laughs> เออ อ่ะ ยังไงก็ไปกันเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอ main character ก็อย่างเช่นเคยครับ ผมอยากเจอ V ไม่ก็เซลลี่นะ อยากเก็บ สอง ตัวนี้ให้ครบไปก่อน เนื่องจากมี trinket ที่ผมต้องการมากๆ อ่ะ ไปกันต่อครับ let's go เออ นั่นนะฮะ ทุกคนเห็นไหมมัน มันขึ้นนะ มันขึ้นนิดนึงอ่ะ แต่ แต่ แต่ก็รู้เลยนะครับว่าขึ้น คือผมเห็นด้วยเลยว่า trinket อันนี้เนี่ย คือหนึ่งใน trinket ที่ดีที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่ามันดีจริงๆ ยิ่งพูดนี่ยิ่งอยากเล่น skill check ห้าดาวเลยนะครับ รอเลย รอก่อน เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน แล้วก็ trinket ของเซลลี่อีก อื้อหือ โอ้ย แค่คิดนี่ก็ <laughs> มันดีอ่ะ อยากลองเล่นเลย เอาละ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอนะ แค่มากด แค่มากดไอ้ตรงสีเทาให้ดูเนาะ ว่าถ้ากดไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยมันขึ้นให้นิดหนึ่ง อ่ะ ไปกันต่อ โอ้ เดี๋ยวนะ ทุกคนลองสังเกต Twisted Yatta ครับ คือไอ้ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีขานะครับ <laughs> ไอ้ตอนแรกผมคิดว่าไอ้ขาสีดำที่เอาไว้เดินเนี่ย คือขาแบบยังไงอะเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมมีขาใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ขาตรงเนี้ยของ Twisted ตอนแรกผมคิดว่ามันหายไปไง กลายเป็นขาสีดำ แต่พอดูดีๆแล้วมันเดินสี่ขาใช่ไหมตอนที่เป็น Twisted เนี่ยมันก็คือใช้หางไอ้ตรงสี่หางตรงนี้นั่นแหละในการเดิน แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ย Twisted Yatta คือกำลังกอดเข่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นั่นน่ะ เนี่ย คือกอดเข่าเดินอยู่ว่าไม่ทันสังเกตตอนนั้น ไอ้ตอนแรกก็คิดแบบนั้นไง <laughs> เออ อ่ะ ก็ยังไม่เจอนะครับ แวะมาพูดคุยกันสักเล็กน้อย เนื่องจากอยู่ดีๆก็นึกได้ เอ๊ะ เดินกอดเข่านี่หว่า อะไรแบบนั้นเนาะ ยังไงก็ไปกันเรื่อยๆครับ โอ้ เอ็งมาทำไมเนี่ย <laughs> โอ้จริงนะทุกคน ตัวนี้ผมเก็บครบแล้วนะครับ แดนดี้เนี่ย แล้วเล่นมาตั้งนาน ไฟไม่ดับ มาดับวันที่มีแดนดี้ คือมันตีทีเดียวตุยไง โอ้โห <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ไปได้แบบรวดเร็วมากๆนะครับ แบบเร็วจริงๆนะ โอ้ เพื่อน <laughs> <laughs> โอ้โห จังหวะนี้ ธรรมชาติสุดๆ เดี๋ยวนะ ผมเหลือเลือดเดียวแล้วดิ มีสิทธิ์ไม่ผ่านนะครับ มีสิทธิ์ไม่ผ่านนะ โอ้ตึงเปี้ย รอบนี้ เอาละระหว่างทางก็ไม่ได้เจอเลยนะครับ main character เนี่ย เจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เต็มไปหมด ตัวที่ต้องการไม่มา แต่ก่อนอื่นก็ต้องผ่านชั้นนี้ไปให้ได้ก่อน แต่นั่นแหละฮะ อย่างที่ผมบอก ตอนนี้คือเล่นแบบเร็วมากๆ ดูดิครับ ชั้นที่ สิบสี่ นะ ผมเล่นยังไม่ถึงชั่วโมงอะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเองอะโอ้เร็วจัด <laughs> ดีอะเล่นได้แบบนี้ทุกรอบนี่ก็โอเคเลย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าตึงเปี้ยแน่นอน เฮ้ย โอ้ย เจอแทบทุกตัว เจอแทบทุกตัว Yatta โอ้โห ก็ว่าอยู่ เอ๊หลอดมันเต็มแล้วนี่นาทำไมทิ้งเคสยังไม่ได้นะ โอเคผมเข้าใจแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอเคครับ คลิปนี้ก็อาจจะผิดหวังไปนิดนึงตรงที่ไม่เจอ main character เลย แล้วเล่นดีด้วยนะครับ รอบนี้เนี่ยอาจจะดวงไม่ค่อยดีหน่อยตรงที่กล่องพยาบาลก็ไม่ค่อยเจอนะครับ main character อีก แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็มารับ skin ฟรีฮะ ก็ถ้าใครอยากได้ skin ฟรีก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยครับ พิมพ์คำว่า April หนึ่ง ลงไปก็จะได้มาแบบง่ายดายเลย ก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับ skin ฟรีเนี่ยให้ใส่ก่อนวันที่ สิบห้า นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถใส่ได้แล้วเอาละคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม